สวัสดีครับ วันนี้ ATM TV ก็มากันที่ MBK Center บริเวณลานอเนกประสงค์ด้านหน้าติดกับรถไฟฟ้า เพื่อมาชมงานกราฟฟิตี้พ่นเพื่อพ่อ เราลองไปดูการทำงานของเขากัน แล้วเดี๋ยวเราจะมารู้จักกับนักกราฟฟิตี้ทั้งสองคนผู้ผลิตผลงานชิ้นนี้ และรวมไปถึงความคิดเห็นของคนที่เดินผ่านไปผ่านมาแถวนั้น ว่าเขาจะรู้สึกกันยังไงบ้างครับ
ก็เมื่อก่อนก็เห็นคนพ่นตามกำแพงก็รู้สึกเฉยๆอะค่ะไม่ได้รู้สึกอะไรแต่พอวันนี้มาเห็นงานที่นี่ก็ รู้สึกประทับใจแล้วก็รู้สึกทำให้นึกถึงคำสอนของพ่อหลวงอะค่ะแล้วก็ ชอบงานศิลปะมากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ ทำให้เรามองแล้วมีความสุขอะค่ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่มีภาพในหลวงมากขึ้นโดยเฉพาะแบบคือปกติเราก็เห็นภาพในหลวงตามแบบสื่อมีเดียต่างๆ แต่ว่าคราวนี้เรามาเห็นในกราฟฟิตี้ที่ปกติเราจะเห็นเป็นอักษรมากกว่า แต่เราเห็นเป็นภาพในหลวงก็รู้สึกดี แล้วก็ตัวเนื้อภาพที่ออกมาก็ทำให้รู้สึกว่าคำสอนของท่านเนี่ยได้จารึกลงไปในใจของพวกเราทุกคนค่ะ
ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้เห็นรูปในหลวงท่าน ก็ทำให้เราระลึกถึงท่านนะคะแล้วก็รู้สึกว่า พวกเราก็ยังรักท่านอยู่ ยังคิดถึงท่านอยู่อะค่ะ
Hello, I'm Nicholas from Athens, Greece. It's nice to see how young people are also expressing their gratitude to the king. As tourists, someone would think that it's not a good time to come here, but I really think that we are lucky that in a way that we are seeing so much of the culture of the place and the love that the people are showing to their king. We're very saddened also, and we're showing our support, wearing the ribbons. And I just want to express my condolences to the Thai people about their loss.
สวัสดีครับ ผม Qucan นะครับ เป็น graffiti artist วันนี้ผมได้มาทำกิจกรรมที่เป็นรูปเกี่ยวกับในหลวง คอนเซปต์คือคำสอนในหลวงครับ ความรู้สึกที่ได้ทำงานนี้ รู้สึกภูมิใจนะครับ ที่ได้เป็นตัวแทนแบบส่วนหนึ่งของกลุ่มคนกราฟฟิตี้
ครับผม Pntx นะครับก็เป็น graffiti artist คนหนึ่งเช่นกันนะครับก็ปกติเราทำงานเรื่องของกราฟฟิตี้ส่วนมากก็เป็นด้วยการแบบ ของตัวเองครับเป็นการเผยแพร่ชื่อตัวเองแต่ตอนนี้นะครับเราก็นำเรื่องของพ่อหลวงของเรานะครับมานำเสนอที่ MBK Center แห่งนี้ครับผม ก็รู้สึกว่า เป็นเกียรติอย่างมากครับผมที่ได้ทำงานนี้ครับ